ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบนะคะ ถ้าจำไม่ผิด บรรยากาศฟ้าหลังฝนเย็นสบายและก็สดชื่นมากๆ สาวหล้ามาเก็บผักในสวนนะคะ เก็บต้นหอมผักชีผักกาดเอาไว้เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าแล้วก็เพื่อตอนเย็นนำ ก่อนหน้านี้ก็มีความคิดนะคะ ว่าอีพ่ออีแม่เลาสิปลูกผักเฮ็ดหยังกว่าสิใหญ่เสียเวลาซื้อกินเอาก็ได้กำละสิบบาทกำบักใหญ่ แบบนี้ก็เป็นความคิดที่บ่ดีเลยนะคะ เพราะประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้เฮารู้ว่าการอยู่การกินนี่ก็เป็นปัจจัยหลักของการดำรงชีวิตเลยนะคะ สาวหล้าเก็บผักเสร็จแล้วก็สิไปเข้าครัวนะคะ กับข้าววันนี้จะเป็นแกงมะรุมใส่ปลานะคะ ขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดสาวหล้าบ่ได้กดถ่ายให้เบิ่งนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าสิเอามาเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ไปก็สิเป็นเมนูโปรดประจำบ้านกินได้แทบทุกมื้อก็บ่เคยเบื่อ นั่นก็คือป่นปลานะคะ กับผักสดๆจากสวนแบบนี้บอกเลยว่าแซ่บหลายค่ะ พอแต่เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วสาวหล้าก็สิไปเฮ็ดเมนูต่อไปก็สิเป็นน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้น สูตรนี้ทำกินประจำทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่หอมแดงประมาณสิบหัวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็พักเอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา เราจะคั่วเกลือด้วยไฟอ่อนค่อนไปทางไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไป การที่เราใส่เกลือลงไปก่อนที่เราจะคั่วพริกจะทำให้เวลาคั่วเนี่ยพริกของเราไม่ฉุนเกินไปนะคะ คั่วด้วยไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็คั่วจนพริกของเราสุกห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดเดี๋ยวพริกของเราจะไหม้ได้ค่ะ คั่วพริกเสร็จแล้วนำมาใส่เครื่องปั่น ปั่นให้พอละเอียดไม่ต้องละเอียดมาก ใครไม่มีเครื่องปั่นเอาไปตำก็ได้นะคะ ตำให้พอละเอียด ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำหอมแดงที่เราซอยเอาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปเจียวด้วยไฟกลางค่อนอ่อน ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆจนกว่าหอมของเราจะสุกแล้วก็เหลืองส่งกลิ่นหอมแล้วพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆจะไปเพิ่มกลิ่นหอมให้กับน้ำจิ้มของเรานะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำมะขามเปียกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะเสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม เสร็จแล้วตบท้ายด้วยเกลือป่นหนึ่งช้อนชา เปิดไฟได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อน ค่อยๆเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าจะรวบรัดตัดตอนจะไม่เคี่ยวนาน เสร็จแล้วพอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วก็งวดลงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่พริกป่นที่เราปั่นเอาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปนะคะ ความเผ็ดทุกคนสามารถเพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย เสร็จแล้วใส่หอมเจียวที่เราเจียวเอาไว้ก่อนหน้านี้ตามลงไป แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วสาวหลาจะใส่แป้งมันลงไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนนะคะ อัตราส่วนของแป้งมันนะคะ ใช้แป้งมันสองช้อน แล้วก็ละลายกับน้ำเปล่าสามช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อค่ะ ส่วนใครไม่ชอบแป้งมันนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่จะใช้เวลากวนนิดนึงนะคะ ใช้เวลากวนนานยิ่งขึ้น น้ำจิ้มของเราเสร็จแล้วก็มาเทเอาไว้ในชามนะคะ เพื่อให้เขาเย็นตัว น้ำจิ้มเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ผักชีเอาไว้โรยหน้าทีหลังนะคะ น้ำจิ้มแล้วก็ไปทอดลูกชิ้นแล้วก็ไส้กรอกกันเลยค่ะ วันนี้สาวหลาจะใช้เป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็ไส้กรอกแดงในตำนานนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำมัน ทอดลูกชิ้นเสร็จแล้วกลับมาดูในส่วนของน้ำจิ้มตอนนี้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยผักชี น้ำจิ้มสูตรนี้อยากให้ทุกคนลองทำค่ะ ทำเสร็จแล้วเอาไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ใครชอบสูตรนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปทำตามนะคะ สาวหล้าทำเสร็จแล้วก็จะเอาไว้ให้ครอบครัวนะคะ เหลือนั้นก็จะเอาไปแจกหลานๆสำหรับคลิปนี้สาวหล้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ